เปล่า ขอคืนเอาไปเริ่มใหม่ กับใครสักคนที่ไม่ใจร้าย ขอคืนเพราะมันเสียดายตึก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 ส่วนความรักนั้นฉันคงให้ทาน ขอคืน ขอคืน ดึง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  ตึกดีดีดีดึงดึงดึง อ่ะโซโล่ตรงท่อนฮุกใช่ไหมขอคืนได้ไหมเวลา ได้หรือเปล่าตึกตึกตึก ดึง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 ตึกตึกตึกดึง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  ดึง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 ตึกตึกตึกดึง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  ดึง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  ดึงดึงดึง โอเคส่วนเบาวี ขอคืนขอคืนเพราะมันเสียดายใช่ไหมถ้าเป็นเบาวี แต่ถ้าแหม่มไม่ใช่ได้ขอคืนเพ